สวัสดีนักกู้พันใหม่ทุกท่านนะครับ ก็พบกับสาระดีๆเกี่ยวกับการขอสินเชื่ออย่างชาญฉลาดนะครับ ผ่านโมบายแอปพลิเคชันนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำภารกิจนะครับ เกี่ยวกับการขอเพิ่มวงเงินนะครับ ของบัตรเครดิตนะครับ ttb นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าเราจะเพิ่มวงเงินได้ยังไง แล้วก็มันได้วงเงินเยอะหรือน้อยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอเกริ่นก่อนนะครับว่าบัตรเครดิต ttb เนี่ยก็เป็นบัตรใบหนึ่งนะครับ ที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ ข้อดีของมันเนี่ยก็จะมีข้อแรกนะครับก็คือมันเหมือนเป็น one stop service นะครับ ก็คือในแอป ttb เนี่ย ttb Touch เนี่ยเพียงแอปเดียวเนี่ยครับสามารถทำธุรกรรมได้ทุกอย่างนะครับ ไม่เหมือนกับบัตรอื่นๆนะครับ เช่นบัตรนะครับ บัตรเครดิตของธนาคารกรุงไทยก็แยกเป็น เค ที ซี ก็ต้องไปทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านแอป เค ที ซี หรือไม่ก็ของไทยพาณิชย์นะครับ เอส ซี บี ก็แยกออกเป็นบริษัทลูก CardX นะครับ มันก็จะไม่ one stop service นะครับ ติดต่อยาก ข้อต่อไปนะครับ ก็บัตรเครดิตนะครับ ของ ttb เนี่ยมีความยืดหยุ่นในการจัดการทางการเงินค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเราเลือกไปที่บัตรตรงนี้นะครับ มันก็จะมีบัตรโชว์ให้เราเห็นนะครับ เช่นบัตรใบนี้นะครับ เรามีวงเงินคงเหลือนะครับ ห้าพัน กว่าบาทแบบนี้นะครับ ก็จาก หมื่นสี่พัน นะครับ เราก็สามารถจัดการวงเงินเพื่อรักษาสภาพคล่องโดยที่เสียดอกเบี้ยน้อยที่สุดหรือแทบจะไม่เสียได้เลยนะครับ เช่นเรามีมียอดที่ต้องชำระนะครับ แต่เราไม่พร้อมที่จะชำระ เราสามารถใช้บริการแบบนี้นะครับ ก็คือ โซกูดตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าร่วมการแบ่งจ่าย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนได้นะครับสำหรับการใช้จ่ายนะครับ ที่มียอดตั้งแต่ หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับ เราก็แบ่งจ่ายก็เหมือนเสริมสภาพคล่องไปอีก สาม เดือน โดยที่เรามีดอกเบี้ยเพียงแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่ต้องไปกู้ยืมอะไรที่ไหนนะครับ ก็แค่เอายอดรูดบัตรที่เราเคยรูดแล้วยังไม่พร้อมนะครับ ยืดออกไป สาม เดือน แต่โปรโมชั่นนี้มันมีข้อเสียนิดนึงนะครับ อย่างบัตรบัตรนะครับ ttb So Smart ของผมนะครับ ก็คือถ้าเข้าร่วมโปรโมชั่นพวกนี้เราก็จะไม่ได้แต้มหรือว่าได้ cashback หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือข้อเสีย เนี่ยวิธีผ่อนจ่ายนะครับ ก็คือเข้าไปแบบนี้นะครับ เขาจะมีให้เลือกประเภทนะครับ ก็มีแบบทั่วไปกับพิเศษนะครับ ทั่วไปก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนนะครับ หรือถ้าจะยืดออกไปนานหน่อยเป็น หก เดือนหรือ สิบ เดือนก็จะเสียดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือแบบพิเศษนะครับ ที่ผมคลิกเข้าไปนะครับ มันก็อาจจะมีโปรโมชั่นนะครับ เกี่ยวกับสินค้านะครับ ก็ที่ผมใช้บ่อยๆก็คือเป็นอันนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยผมมียอดซื้อคอร์ส Skill Lens นะครับ ทั้งหมดนะครับ สามอันนะครับ คอร์สละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เราสามารถเลือกนะครับ เลือกทั้งหมดก็ได้เพื่อแบ่งจ่ายนะครับ กดถัดไปแบบนี้นะครับ มันก็จะแยกรายการธุรกรรมนะครับ ว่าเราต้องการแบบไหนเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนนะครับ เราก็ยืดสภาพคล่องนะครับ ของเงินหมื่นกว่าบาทออกไปได้สามเดือนโดยไม่ต้องทำอะไร อันนี้คือสิ่งสิ่งที่ดีนะครับ ก็คือสิ่งที่ผมเล่าก็คือเรายังไม่จำเป็นต้องไปจัดการเกี่ยวกับวงเงินเลยนะครับ เราก็ จัดการสภาพคล่องเราได้ค่อนข้างดีนะครับ หรือว่าท่านมีธุระด่วนนะครับ เหตุอุบัติเหตุเข้าพยาบาล เข้าโรงพยาบาลต้องรูดบัตร แล้วก็รอเบิกนะครับ ยังไม่พร้อมจ่ายก็ยืดออกไป ได้สามเดือนเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้นะครับ สมมุติว่าวงเงินไม่พอนะครับ มันก็ยืดหยุ่นถึงขนาดที่เราจะปรับวงเงินได้ตามที่เราต้องการในช่วงที่กว้างนะครับ ตามใจเราได้เลยนะครับ ก็วิธีปรับวงเงินนะครับ ก็ไปที่อื่นๆตรงนี้นะครับ ก็มันจะมีปรับวงเงินเห็นไหมครับ สามารถจัดการวงเงินได้ด้วยว่าธุรกรรมอะไรเราตั้งลิมิตไว้เท่าไหร่นะครับ ก็ในที่นี้เราจะมาทำภารกิจปรับวงเงินก็เข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับ อ่าวงเงินผมนะครับ ตอนนี้ก็คือปรับไว้ที่ สองหมื่น บาทนะครับ ก็ตอนนี้ก็มี สองหมื่น นะครับ รูดไปแล้ว หมื่นสี่พัน นะครับ เหลืออีก ห้าพัน ที่จริงบัตรของผมเนี่ย ท่านเห็นแถบสไลเซอร์ใช่ไหมครับ ว่ามันสามารถรูดได้สูงสุดถึง แสนเจ็ดหมื่น เลยนะครับ วงเงินบัตรที่ผมเขาอนุมัติให้ผมตอนนี้ก็คือ ถ้าเป็นวงเงินถาวรนะครับ ก็ได้แสนกว่าบาทนะครับ แถวแถวขีดตรงนี้นะครับ ได้แสนกว่าบาท แต่ผมเนี่ยสามารถ เพิ่มไปได้จนสุดแบบนี้เลยนะครับ ก็คือแสนเจ็ดนะครับ ซึ่งถามว่าเทียบกับธนาคารอื่นที่ผมทำภารกิจเนี่ย ถือว่าธนาคารเนี้ยให้เยอะสุดเลยนะครับ เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ เพราะว่าแต่ละธนาคารเนี่ยอาจจะเห็นฐานเงินเดือนผมไม่เท่ากัน แล้วผมไม่ได้อัปเดต แต่เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย จากแสนหนึ่งเป็นแสนเจ็ดเนี่ย ก็เพิ่มประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เราก็สามารถปรับวงเงินได้ตามต้องการนะครับ เช่นเราต้องเอาการสูงสุดเลยก็คือ แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ก็กดถัดไปตรงนี้นะครับ อ่ะ พอถึงตรงนี้นะครับ เนื่องจากเราเพิ่มเกินวงเงินถาวรนะครับ เขาจะขอเหตุผลในการเพิ่มวงเงินชั่วคราวนะครับ อ่ะ ก็เลือกไปนะครับ ตามที่ท่าน ต้องการนะครับ อ่ะ เพื่อ เพื่ออะไรดีนะ ไม่มีอุปโภคบริโภคด้วยอ่ะ เพื่อการศึกษาแล้วกันนะครับ วันสิ้นสุดนะครับ เลือกได้แบบไหนนะครับ อันนี้จะคล้ายๆกับของ เอส ซี บี นะครับ ลองเลื่อนไปว่าได้ถึงเดือนไหน ก็ได้ถึง สิบสอง ธันวานะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ อ่ะ ก็ได้ สิบสอง ธันวานะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบสี่ ตุลานะครับ สิบสี่ สิบห้า ตุลา ก็สามารถเลือกได้ ถึง สิบสอง ธันวาก็เกือบเกือบสองเดือนนะครับ ทีนี้มาดูข้อตกลงและเงื่อนไขกันบ้างนะครับ อ่ะ เขาก็บอกว่าระยะเวลาในการใช้วงเงินชั่วคราวสูงสุดไม่เกิน หกสิบ วันนะครับ ก็ใกล้เคียงนะ เกือบเกือบ หกสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ทำรายการผ่านระบบและได้ รับอนุมัติวงเงินชั่วคราวนะครับ ข้อสองนะครับ ผู้ถือบัตรนะครับ ไม่สามารถทำรายการแบ่งชำระรายเดือนโซกู๊ด บริการโซชิลจากวงเงินชั่วคราวได้ ก็คือถ้าวงเงินถาวรท่านเหลือ ท่านก็ใช้เปอร์เซ็นต์โซกู๊ดเมื่อกี้ได้นะครับ หรือว่าเงินผ่อนชิลๆได้นะครับ แต่วงเงินชั่วคราวที่ขอเพิ่มส่วนเพิ่มเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ ก็จะต้องชำระเต็มจำนวนหลังจากรอบบิลที่เรียกเก็บเดือนถัดไปนะครับ ข้อสามนะครับ ผู้ถือบัตรนะครับ ต้องชำระส่วนที่เกินวงเงินให้กับธนาคารเต็มจำนวนนะครับ พร้อมดอกเบี้ยค่าปรับถ้ามีนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ พอกดเสร็จนะครับ ก็มันก็จะ โชว์มานิดนึงนะครับ เป็นสรุปว่าบัตรโซสมาร์ทนะครับ วงเงินเดิม สองหมื่น ปรับเป็นแสนเจ็ด ยืนยันไหม ท่านคิดว่ามันจะได้ไหม ปรับจาก สองหมื่น เป็นแสนเจ็ด ก็กดดู เขาก็จะถามรหัสพินนะครับ ขั้นนี้ท่านก็ใส่รหัสพิน ถามเหตุผลนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะอนุมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ทีนี้มาดูบัตรนะครับ ก็ตอนนี้ก็ จะมีวงเงินแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันตามที่เราต้องการแล้วนะครับ โดยมียอดเงินคงเหลือถือว่าเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับกลับมาให้มันเท่าเดิมนะครับ ก็ ก็คือคุณยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ก็ดังนั้นถ้าเป็น ttb เนี่ย ถ้าเราเพิ่มวงเงินชั่วคราวแล้วนะครับ เราไม่สามารถปรับกลับมาได้จนกว่าวงเงินชั่วคราวที่เราขอจะหมดนะครับ ก็ดังนั้นในกรณีนี้นะครับ ผมก็ต้องรอหลัง สิบสอง ธันวานะครับ เดี๋ยวว่าจะปรับมาประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น เหมือนเดิมนะครับ ก็หากเพื่อนๆคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดติดตามกดไลค์ช่องนักกู้พันใหม่นะครับ แล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์สินเชื่อดีๆนะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็อาจจะทำให้ทุกท่านเนี่ยสมัครได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็สมัครกรอกข้อมูลผ่านเว็บนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของสินเชื่อนั้นๆเนี่ยมาติดต่อท่านนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะโชคดีกับการขอสินเชื่อ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ คำเตือนในการขอสินเชื่อนั้นควรกู้จากแหล่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยรองรับ เนื่องจากการกู้นอกระบบหรือว่าแอปที่ไม่ได้รับการรองรับนั้นมีความเสี่ยง